บ้านได้ไม่ถึงเดือนหรือยังอ่ะขึ้นบ้านใหม่
สองเดือนเองเนาะ
ได้สองเดือนเนาะ
สองเดือนหรือเดือนนึงก็ไม่รู้
ใจหายเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม
เดือนกว่าๆขึ้นบ้านใหม่ได้เดือน
บ้าน
อืม
กว่า
เสียดายเนาะ
พี่สาวเป็นห่วงแล้วตรงที่ว่าได้ข่าวอยู่ในข่าวใน
ดูขนลุกเลย
ยูทูบ
อ๋อแกก็เลยเป็นห่วงแกก็เลยให้เกี่ยวกลับบ้าน
อืม อ่ะ ยาดามาถ่ายกับเขาสินะเดี๋ยวจะได้ขน
อ๋อ
ๆเอ้า
เออก็แกก็เลยให้กลับบ้าน
ไม่ได้
เอ่อเขาแกก็ติดตามเนาะ
อืม
ติดตามเหมือนกัน
อ๋อ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยห่วงว่าดีใจว่ามีเพื่อน
อืมอืม
เห็นน้องอยากมา
อืม
เออทีนี้น้องอยากมาก็ไม่อยากฝืน
อืม
ก็ที่เหมือนที่บอกอ่ะแหละก็อยากมาอยากเป็นชอบเพื่อน
อืม อืมอืม
ทีนี้พอเพื่อนไปแล้วแกก็ห่วงก็เลย ก็เลยเรียกว่ากลับกลับก็ได้นะมันเนี้ย
อืม ค่ะ
ตรงกับที่เรากำลังคิดอยู่พอดีเนาะกำลัง
อืม
กำลังว้าวุ่นบอก
ไขว้เขว
อืม
เออกำลังว้าวุ่นอยู่เออไม่ได้เขวเออว้าเขาเรียกอะไรว้าวุ่นเหรอ
กำลังเขว กำลัง ว้าวุ่นกำลังเขวกำลังแบบว่ามันเฟลเนาะมันกำลัง
อ๋อไม่ใช่ไขว้เขวเนาะ ไขว้เขวเนี่ยไม่เขวแล้วเพราะว่าตั้งใจมานี่
ตั้งใจมาแต่ว่า
อืม
ใจหายตรงนี้ด้วยใช่ไหม
เออเขาเรียกไขว้เขวใช่ไหม
อืม
ก็เลยเห็นไหมแกก็เป็นห่วงเนาะน้องอีกคนก็เดินไม่ได้เดี๋ยวอันตรายอะไรก็คิดไปเถอะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกแกก็คิดอยู่แต่เราดื้ออยากมา
จ้ะ
อืม
ก็เราชอบว่ามีเพื่อนเยอะแค่นั้นไม่
อืม
อืมอืม
ได้มีอะไรก็แค่มีเพื่อนเยอะแล้วก็วิวสวยอะไรได้แหละประมาณนั้น
อืมใช่บ้านก็ลงทุนไปตั้งเยอะเนาะก็เสียดายนะใจหาย
เออ แต่ทีนี้อะไรจะเกิดเนาะอะไรมันจะเสียหายหรืออะไรมันก็ต้องยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็เออมันก็พอพอคุมอะเนาะ
ค่ะ
แบบว่าที่นี่มันก็มันไม่มีเพื่อนมันก็ทำให้เรากลัวเนาะเราเป็นผู้หญิง
ไม่รู้จะคุยกับใครอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆก็ไปนู่นหมด
เออ ไอ้คุยเนี่ยไม่เป็นไรเพราะเราก็ไม่คุยอยู่แล้วเพราะว่าต่างประเทศก็อยู่คนเดียว
ใช่
เออแต่ทีนี้มันอะไรล่ะเออชีวิตเนี่ยพูดง่ายเอาชีวิตจะมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ชีวิตเขาเรียกอะไรอันตรายเยอะแต่มันก็ไม่มีหรอกแต่ว่าเราก็คิดไว้ก่อนอะเนาะว่าไม่มีใครรู้อะข้างหน้าเนาะ
ตัวคนเดียว ค่ะ อืม
ก็เลยโอ้เสียหายสามสี่แสนเราก็มีแค่นี้แหละ
อืม อืม
แต่ในเมื่อเอาชีวิตรอดประมาณเนี้ยอะไรก็บอกไม่ถูกเนาะมันก็ไม่มีใครรู้อะเนาะมันอาจจะดีหรือไม่ดีแต่
ค่ะ โอ้ ค่ะ
สรุปแล้วพี่สาวห่วง
อืม
ก็เลยอยากให้พี่สาวสบายใจดีกว่า
ค่ะ
แค่นั้นแหละเนาะ
อ๋อ
พอแล้วเนาะ
ก็ก็โอ้พี่เสือก็
แล้วแล้วแล้วของจะขนไปไว้ที่ไหนชิ้นส่วน
ก็มันแหละตรงดิ่งไปเลยตรงดิ่งไปปลูกวางไว้ก่อนแล้วค่อยๆทำ
ที่ จะจะไปไปปลูกที่ไหน
หมวกเหล็ก
อ๋อมวกเหล็ก
เอาไปทำที่ไหนนะ
เออหมวกเหล็ก
แล้วใครอยู่ใครอยู่ที่นู่นครับ
อ๋อไปทำที่หมวกเหล็ก
ร้านสาวไงลูกพี่สาว
อ๋อหลานสาวอยู่มวกเหล็ก
อ๋อไปอยู่บ้านญาติก่อน
เออ
เอาไปสร้างไว้ที่นู่น
ก็บอกแล้วไงไม่มีที่
อ๋อ
ไม่มีที่จริงๆนี่นี่ไม่อยากตอนแรกๆไม่อยากรบกวน
อ๋อ ค่ะ
หลานไม่อยากไม่รบกวนเขา
ค่ะ อื
อืม
ม
ทีนี้ก็ เออ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ร้านเหลืออะไรก็พร้อมก็เผื่อทำกิจการเล็กๆน้อยๆขยายไปมั่ง
เราก็จะได้มีเพื่อนเนาะ
อืม
ใช่ก็เลยมีไอเดีย
มี คุย
เล็กๆน้อยๆไปช่วยหลาน
อืม
อืม
เผื่อได้อันนั้นเลี้ยงน้องไปด้วยหลานก็จะได้เวลาว่างเราก็จะไปช่วยหลาน
ค่ะ
เพราะหลักๆก็ตั้งใจมาเลี้ยงน้องเนาะ
อืม ๆ
แล้วมันก็ไม่ค่อยว่างอยู่แล้วเนาะก็เออเอาว่างชั่วโมงสองชั่วโมงไปแวบๆไปช่วยหลานเล็กหน่อยก็
ครับ
อืม
เออขอแค่เขาให้โอกาสไปมีที่อยู่ก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้าไม่เสร็จวันนี้พี่เขียวก็เดินทางคืนนี้เลยเหรอ
ใช่
ไปเลย
ไม่ได้รีบไง
อ๋อคือรื้อเสร็จวันนี้ก็คือเดินทางวันนี้เลย
เพราะมันไกล ใช่ เพื่อนเพื่อน
คือไม่ได้นอนที่นี่
เพราะเพื่อนเพื่อนเขาเขาต้องค้าขายเนาะเขาก็อยาก
ค่ะ
อืม
ไม่อยากเสียเวลา
ใช่รถก็เหมามาแล้ว
ครับๆ ๆ
เออ
อืม
นี่นะคะก็ขอบคุณนะคะ
ก็หลานเขยก็เพื่อนเพื่อนเขาเยอะเขามาช่วย
ก็ไปก็
ครับ
แต่ไม่ได้
สู้ๆต่อเนาะ
อืม
ก็นั่นแหละก็เหมือนทุกคนน่ะเนาะ
สู้ๆต่อเนาะก็เหมือน
ขออนุญาตนะ
อืมค่ะค่ะ
สรุปแล้วก็เหมือนเหมือนทุกคนแหละปล่อยฟ้าเนาะ
ค่ะเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปแหละเนาะ
ยูทูบ ก็เหมือนกัน ก็ปล่อยฟ้ากันเนาะเราก็รู้กันอยู่ข้างในเนาะว่าปล่อยฟ้าเพื่ออะไร
ก็คิดถึงเหมือนเดิมเด้อยังไงก็โทรหากันอยู่เด้อ
ก็พอ จ้าไปอยู่แล้วเพราะเป็นคนเนาะแต่เลี้ยงน้องให้สุดๆก่อนเนาะ
เราเป็น ค่ะ ค่ะ
ค่อยมีโอกาสแล้วก็ไปวุบวุบวับวับแต่โฉบแต่อะไรที่วังเยี่ยมตรงโน้นก็จะไปอยู่แล้วไปหาปู่เนาะ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะ
เพราะเราก็ติดตามปู่ก็ต้องไป
ชีวิตของพี่เขียวก็รื้อบ้านอีกแล้วนะคะจะไปอีกแล้วนะคะนี่
อืมอ่ะทีนี้ จะไปช่วยเขาเราจะได้
นี่ไปอีกแล้วนี่ก็
เอาไปหมดไหม?
อันนี้ก็ให้ยาดาเขาให้แกช่วยละเก็บเก็บเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์
อ๋อ บางชิ้นส่วนเราก็ไม่ได้เอาไปนะครับ
เออยังไงพี่ก็ต้องมาเอาตู้ยงตู้เย็นของใช้ของสอยอยู่แล้วไง
อืม
แต่อันไหนเล็กๆน้อยๆมันใช้ได้ก็เอา
อืม
อืมแต่ถ้าไม่ได้เราก็ยอมรับความจริงแล้วเนาะไม่ว่าอะไรเนาะธุรกิจก็ต้องเหมือนธุรกิจนั่นแหละ
อืม ก็เหมือนเราทำธุรกิจ
ใช่
นะ ทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงความเป็นไปได้
ทุกอย่าง ถูกต้องใครจะเป็นอยากเสียดายเนาะ
อืม มันอาจจะมีผลบวกอาจจะมีผลลบ
เออ
นะ เป็นเรื่องปกติของชีวิต
ถูกต้องคิดว่าธุรกิจ
อืม
ธุรกิจชีวิตมั่งธุรกิจการค้ามันมีหลายอย่างนะสรุปแล้วมันมีเป็นความหมายเดียวกัน
อืม ครับ
ธุรกิจธุรชีวิตธุระอะไรมันเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
อืม
ถ้าถ้ามุมมองเราก็จะ
เขาเรียกว่าถ้าเรายอมรับในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้
ไม่งั้น
มันก็จะไม่ต้องเครียดมากนะครับไม่มีอะไรแน่นอน
อ่า ถูก พี่ก็ยอมรับไง
ขอ
นะครับ
พี่ถึงสบายใจ
ไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
มันก็มีแน่นอนอยู่แล้วคิดเล็กน้อยนะแต่ว่ามันทำยังไงได้นะมันมันไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีหรอกแต่คนเราก็จะยอมให้ตัวเองตายเหรอ <laughs> มันก็ต้องปล่อยฟ้าไปเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
ชีวิตต้องสู้พี่เขียวเดินหน้าต่อไป
อืม
สู้ๆ
สู้สู้ สู้สู้
สู้ต่อไปค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
อ่ะจบแล้วล่ะ จ้า
เดินหน้าห้ามถอยหลัง
จ้า
เดินต่อไปค่ะ เหมือนยายนี่แหละยายก็ยังเดินหน้าต่อเลยนะ
เออ สรุปแล้วมันไม่มีชีวิตอะไรหรอกมันไม่มีอะไรแบบว่า
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรแน่นอน
เออ
ถอยหลังมันไม่ได้นะคะ
เหมือนยายสมรเมื่อก่อนแหละ
อ่า
เหมือนยายน่ะ เคยสบายมาก่อน
เมื่อก่อนยายสมร เมื่อก่อนเคยถือเงินล้าน
ตอน
อ่า
ตอนนี้ก็มีเงินหกร้อย
นี้เป็นไงล่ะ เราตอนนี้เป็นเงินเดือน
นั่นแหละ
เงินเดือนหก
ที่
ก็ประมาณนั้นไง
ร้อย
ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะคะ
ที่พี่สบายใจเนาะไม่ใช่มีแต่เราคนเดียวจริง
ครับ
คนเรามันมองไม่
ไหมเสือ
อืม
เราจะยึดติด
เห็น
มันหลายชีวิตที่เป็นเหมือนเราหนักกว่าเราก็มี
ไม่ได้ค่ะ
ใช่
พี่ก็ดูทั้งทีวีดูทั้งหนังดูทั้งประสบการณ์ตัวเองดู
สู้ตลอด
อืม
แบบต่างๆนานา
ครับ
พี่ก็ดูมันเยอะชีวิตตัวเองส่วนมาก
ครับ
ส่วนมากจะดูชีวิตตัวเอง ทีนี้มันก็เลยชินไงเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีจนเท่าไหร่เนี่ยเสมอต้นเสมอปลายชีวิตอะ
ครับ
ตั้งแต่เด็ก
ต่อไป
จะดี
โอ้อารมณ์แบบนี้เลยเหรอ
ดีนิดนึงไม่ดีนิดนึงเงี้ย
ครับ
ไม่ไม่เคยมีสูงเลย
อารมณ์แบบง่ายๆเลย
ครับ
อะไรจะขนาดนั้น
อยู่ตรงเนี้ย
อารมณ์เป็นชิ้นเลยเหรอคะ
มันยากยุ่งยากนักเลย
โอ้โหอารมณ์เป็นชิ้นเลยนะคะ
นี่แหละถึงบอกว่าไม่ว่าใครนะอ่าสรุปแล้วมัน
เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย
สรุปแล้วมันไม่ได้น่ากลัวเนาะเสือเนาะ
เพราะว่ามันเพิ่งทำเนาะ เพิ่งทำหมด
<laughs>
ไม่ใช่
สี่แสนอะไร
แต่
อย่าโดนสายไฟขาดก็พอ
แสนสี่แสนเจ็ดกับ บ้านเวียวเนาะสามหมื่นหก
อืม
อันนี้แสนเอ่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ใช่ไหม
อ่า
แสนสี่กับบ้านนั้นสามหมื่นหก
อืม
พี่ไม่เห็นนะ
อืม
มีหกพัน
อืมอืม แล้วนี่เอาไปด้วย
แสนเท่าไหร่เออของเขาก็ของ เขาก็ไว้ส่วนกลางนะโอ๊ยไม่เดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวทำอย่างนั้นใจเย็นใจเย็น
พี่เขียวฮะ
เดี๋ยวเอไอจะตกใจ
บ้านในฝัน นี่แหละบ้านในฝันเลย
ชีวิต ชีวิตทั้งชีวิต
บ้านในฝันแก
เห็นไหมนอนเฝ้า
แก
ชีวิต
นอนเฝ้า
อุตส่าห์ฝันมาทั้งชีวิตว่ามีบ้านกับเขาครั้งหนึ่ง
ทั้งชีวิต คิดว่าจะมีบ้านกับเขา
จริงให้ตายหาครั้งแรก
เนาะ แกกำลังมีบ้านครั้งหนึ่งกับเขาครั้งแรกแกก็
อืม
อย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปลึกอีกเดี๋ยวมันจะน้อยใจ
ฝันแกก็เลยสลายละ
ก็ชีวิตทั้งชีวิตคิดว่าอยากมีบ้านกับเขาบ้างเนาะพี่
เอาจริง
กำลัง
นี่
เสือเนาะ
มีได้ยังไม่
แต่พอ
เสือนี่
ถึงปีเลย
ยังไม่มีบ้านเลย
แต่พอสร้างเสร็จแล้ว
อันนั้นมันคนละแบบ
เสือยังไม่เคยมีบ้าน
ๆแต่อายุ
นอน
ก็
เลย
ยังไม่ทันถึงเดือนนะคะนอนยังไม่ทันถึงเดือน
ยังอายุน้อยอยู่อันนี้มันห้าสิบเจ็ดแล้วเนาะ
เสือยังไม่เคยมีบ้านเลยนะยัง
แต่ก็ต้องได้รื้อ
แต่
ไม่มีบ้าน
ต้องได้
แต่เสือ
ส่วนตัว
ย้าย
มันยังอายุน้อยอยู่
เป็นของตัวเองเลย
ซื้อหม้อข้าวมายังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้นึ่งข้าวเลยนะ
ยายมีบ้านยายก็หาด้วยตัวเองนะคะหาด้วยตัวเอง
อันนี้ไม่ได้หาหรอกขอ
แต่แต่เสือไม่รีบนะ
นะยายนี่นับศูนย์เลยนะ
ที่บอกน่ะ อันนี้
พี่เสือไม่รีบนะ พี่เสือจะเริ่มเก็บตังค์ตอนอายุแปดสิบ
ทำไมถึงรุนแรงขนาดนั้
อันนี้
นเบาๆก็ได
ก็
อันนี้ไม่ได้
้
นะเก้าสิบก็จะเริ่มปลูกบ้านนะฮะปลูกบ้านเสร็จอายุหนึ่งร้อยก็จะออกเที่ยวนะครับ
อันนี้ อันนี้แฟนเขาสงสารน้องไงแฟนแฟนหนู
อืม
ออกเที่ยวรอบโลก
สงสารน้อง
เหรออื
<laughs>
ม
เห็นเห็นเมียอยากมาเลี้ยงน้องกู้ยืมไม่ใช่รวยหรอก
อืม ทีนี้ก็จะกลับไปนู่นเหมือนเดิมบอกฮะ
เห็นไหมน่ะตากยุงอยู่น่ะเห็นนอนตากยุงอยู่
ฮะแล้วที่นี่จะเอา
ไม่ต้องเลี้ยงน้องก่อนเพราะว่าอายุมัน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็นี่นะฮะบรรยากาศล่าสุดนะฮะ
มันปลดเกษียณแล้วเนาะมันก็ แค่ไปเปลี่ยนไปทำวีซ่า
จากบ้านพี่เขียวเนาะนะครับก็ให้กำลังใจพี่เขียวนะทุก
น้ำอะไรเยอะ
แค่ไปต่อวีซ่าแล้วก็
คนนะฮะ
ไม่
รวม
กลับ
น้ำอะไร
ถึงตัวเราเองด้วยนะฮะเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองนะ
ไม่รู้ของเขา อืม
สำหรับท่านที่
ไม่เขาก็อยากมาพักผ่อนที่เมืองไทยเนาะเราอายุ
อ่ารับชมคลิปนี้เนาะก็ ในมุมมองของพี่เสือพี่เสือมองว่าทุกอย่างนะฮะในชีวิตคนเรานั้น
สามแล้วเนาะอยากพักผ่อน โอ้ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะนะเราต้องยอมรับ ในการเปลี่ยนแปลงนะในความผันแปรของชีวิตให้ได้นะ
นมนี่หมายถึงข้างนอกเหรอ
แล้วเราก็จะ
ใช่
ค่อยๆทำใจได้นั่นเองนะอ่ะ
ตอนนี้มันถิ่นงัวนมไง
อ๋อ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
อ๋อที่ที่กำลังจะไปน่ะเหรอ
เออ ตอนนี้มันถิ่นงัวนมนะงัวแดงอ่ะ